ฉบับข่าวสดเนี่ยโซยอ่านแล้วปรี๊ดเลยเจอกะโหลกหมาอยู่ที่ไร่ของพ่อเอปารีนาเนี่ย เนี่ยนะคะค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะ คืออย่างนี้ ย้อนกลับไปจำได้หรือไม่ น่าจะจำได้อยู่แล้วกรณีของเอปารีนาไกรคุปที่เขามีฟาร์มไก่อะแล้วก็มีการพบว่าไปรุกพื้นที่ป่า ไปรุกพื้นที่ป่าแต่รุกพื้นที่ป่าขนาดไหนอย่างไรไม่มีการระบุชัดเจนแต่มีการรุกพื้นที่ป่าอย่างแน่นอนนะแล้วก็ปรากฏว่าทางในส่วนของนายวีระสมความคิดเนี่ยได้ไปแจ้งความดำเนินคดีเอปารีนาไกรคุปแล้วก็แจ้งความดำเนินคดีทวีไกรคุปพ่อของเอปารีนาด้วยนะคะทีนี้คดีนี้ยังไม่จบ ยังไม่จบแม้ว่าเอเนี่ยบอกว่ามันเป็นมันเป็นพื้นที่ของสปก.และฉันก็คืนที่ให้กับสปก.ไปแล้วเอปารีนาเนี่ยแหละบอกว่าฉันคืนที่กับสปก.ไปแล้วและฉันก็ถอนฟาร์มไก่ออกมาหมดแล้วเรียบร้อยเก็บข้าวของหมดแล้วนั่นคือเอปารีนา แต่ว่าพื้นที่ใกล้เคียงกันก็คือฝั่งตรงข้ามก็คือที่ของทวีไกรคุปในจังหวัดราชบุรีเหมือนกันเนี่ยแหละนะคะ ที่ของทวีไกรคุปตกลง บุกรุกผืนป่าหรือไม่อย่างไรวีระสมความคิดยืนยันว่าบุกรุกผืนป่า และวีระสมความคิดก็ไปแจ้งความแล้วล่าสุดเมื่อวานนี้ตำรวจบกปทสนะคะก็คือตำรวจที่เกี่ยวกับการดูแลทรัพยากรทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย ได้มีการประสานนายวีระสมความคิดลงพื้นที่ ที่เป็นพื้นที่ของนายทวีไกรคุปจังหวัดราชบุรีเพื่อไปตรวจสอบแล้วก็รังวัดว่าตรงจุดไหนของนายทวีไกรคุปที่น่าจะเป็นกรณีของการบุกรุกผืนป่า ก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะคะมีหลายส่วนไปในพื้นที่นี้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่าบกปทส นะคะ ในส่วนของอำเภอสวนผึ้ง หน่วยรักษาป่า ตำรวจสภ.สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีเจ้าหน้าที่สปก.จังหวัดราชบุรี ทั้งหมดเนี่ยเมื่อวานนี้เจ้าที่ทั้งหมดเหล่านี้ไปร่วมตรวจสอบที่ดินของนายทวีไกรคุปพ่อของเอปารีนานะคะซึ่งตอนนี้เอปารีนาเนี่ยเป็นสสจังหวัดราชบุรีเขตสามพรรคพลังประชารัฐ พื้นที่นะคะที่ไปตรวจสอบเมื่อวานนี้อยู่ที่หมู่เก้าตำบลท่าเคยอำเภอสวนผึ้ง ซึ่งนายวีระสมความคิดเป็นเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน ได้ไปร่วมชี้แนวเขตที่ดินของนายทวีด้วยค่ะ เมื่อวานนี้เป็นประเภทที่ดินต้องมีการรังวัดพื้นที่นะคะไปดูเนี่ยไปดูนะว่าตรงไหนมีการรุกพื้นที่อะไรอย่างไร ซึ่งปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะสิ่งที่เข้าไปตรวจสอบนะคะ มีหมายค้นเข้าไปอย่างถูกต้อง เจ้าหน้าที่มีการเชิญนายทวีแล้วก็เชิญเอ๋ปารีนาไปด้วยแต่พ่อลูกคู่นี้เมื่อวานนี้ไม่ได้ไป ปล่อยเจ้าหน้าที่ดำเนินการเองนะคะค่ะที่จริง นายทวีกับเอ๋ปารีนาเขาเขาต้องไปเพราะเขามีการเชิญให้ไปเป็นเจ้าของพื้นที่แต่ว่าไม่ไปนั่นแหละค่ะงานนี้นะ ก็ปรากฏว่ามีการสำรวจตรวจสอบแล้วโอ้โห เดินเข้าไปเรื่อยๆนะคะในพื้นที่ เป็น ที่ดินของนายทวี มีแท้งน้ำ มีแท้งน้ำเป็นรูปแชมเปญหลายจุดมีโรงเลื่อยไม้ค่ะมีโรงเลื่อยไม้นะคะ แล้วก็เจอไม้ขนาดใหญ่หลายท่อนวางทิ้งเกลื่อน แล้วก็มีบ่อเลี้ยงจระเข้ค่ะจระเข้ หนึ่งพันห้าสิบ ตัว ว่ากันว่าขออนุญาตแล้วนะคะเลี้ยงจระเข้ หนึ่งพันห้าสิบ ตัวแล้วก็เลี้ยงหลายบ่อด้วยนะคะ ตรวจสอบแล้วเนี่ย ไปเจอสัญญาจำนองที่ดินถูกทิ้งไว้ข้างทาง สภาพสัญญาเละเทะอยู่ที่พื้นดินก็ถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐาน แล้วก็เดินเข้าไปเรื่อยๆเจอหลุมขนาดใหญ่ เจอหลุมขนาดใหญ่ในหลุมนั้นมีถังน้ำแข็งแช่ซากไก่ตายไว้ เชื่อว่าเป็นอาหารจระเข้ ซากไก่ถูกทิ้งเหม็นเน่า คือปกติเนี่ยมีฟาร์มไก่ และเข้าใจว่าเอาไก่มาให้จระเข้กินแบบสดๆแต่ว่ามีการแช่แข็งไว้ ทีนี้เนี่ย เหมือนกับว่าแช่ทิ้งเอาไว้และไก่มันเน่าส่งกลิ่นเหม็นแล้วก็มีลักษณะ ถังน้ำแข็งแช่ซากไก่อยู่หลายใบ และมีเครื่องซักผ้าเก่าอยู่ตรงนั้นด้วยค่ะ เสร็จแล้วเดินเข้าไปอีก มีโรงร้าง โรงร้างที่อยู่ด้านหลังของบ่อเลี้ยงจระเข้เป็นโรงร้าง ก็เดินเข้าไปดูข้างในเจอซากหัวสัตว์คล้ายกับหัวสุนัข แล้วก็โครงกระดูกของสัตว์ น่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับซากของ หัวกะโหลกสุนัขแล้วก็กระดูกของสุนัขนะส่งกลิ่นเหม็นสาบคลุ้งกระจายไปทั่วเลย เชื่อว่าซากเหล่านี้ถูกแล่เนื้อเลี้ยงจระเข้ในบ่อดังกล่าว เจ้าที่บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานส่วนจะเอาความผิดได้หรือไม่ต้องตรวจสอบความเกี่ยวโยงกับคดีก่อน ถ้าไม่มีเจ้าทุกข์มาแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษก็ไม่สามารถที่จะดำเนินคดีได้โอ้โห เขาบอกเป็นหัวกะโหลกหมากับโครงกระดูกหมาแบบนี้มันแจ้งความไม่ได้ยังไงผิดข้อหาทารุณกรรมสัตว์เลยค่ะคุณวีระสมความคิดคุณแจ้งเพิ่มไปได้เลยค่ะคุณวีระสมความคิด แจ้งเพิ่มไปเลยเนี่ย ฟาร์มจระเข้ของนายทวีไกรคุปต์เนี่ยมีหัวกะโหลกหมาเอานักข่าวเข้าไปดูนักข่าวก็บอกแล้วเป็นหัวกะโหลกหมามีโครงกระดูกหมาด้วยเข้าใจว่าโยนให้บ่อจระเข้มันกิน โอ้เฮ้ยจระเข้มันกินกะโหลกมันจะเหลือเหรอมันไม่เคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับหมดไปเลยเหรอ หรือว่าแล่เนื้อเหลือแต่โครงกระดูกแล้วโยนให้จระเข้มันกินหรือยังไง นั่นแหละค่ะเขาบอกว่า อั นี้ กรณีแบบนี้ต้องให้เจ้าทุกข์ไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษถึงจะดำเนินคดีได้กรณีพวกคลองกระโหลกหมาคลองกระดูกหมาเนี่ยแหละนะคะ มันผิดอยู่แล้วข้อหาทารุณกรรมสัตว์เพราะว่าบ้านเรามีกฎหมายคุ้มครองสัตว์ที่ใกล้ชิดมนุษย์อย่างหมาแมวสัตว์เลี้ยงเป็นต้น ทั้งนี้นะคะ นายวีระบอกว่าผมมาดูสภาพพื้นที่ของที่ดินนายทวีไกรคุปต์แล้วผมงงมาก ผมงุนงงมาก มันมีเอกสารจำนวนหนึ่งที่เกี่ยวกับการฟ้องร้องต่อศาลเกี่ยวกับที่ดินต่างๆมีนามสกุลไกรคุปต์อยู่ด้วยถูกทิ้งเกลื่อนในพื้นที่นี้เลย ซึ่งต้องบันทึกเป็นหลักฐานเอาไว้ เจ้าหน้าที่ก็เอาข้อมูลเหล่านี้ ไปพิจารณาเกี่ยวกับคดีต่อไปแล้วว่าเป็นการบุกรุกผืนป่าหรือไม่นะคะค่ะ อันนี้ล่ะค่ะเป็นความคืบหน้าคดีบุกรุกผืนป่าของคนนามสกุลไกรคุปต์อย่างทวีไกรคุปต์พ่อของเอปารีนาไกรคุปต์นะคะค่ะ ส่วน